หมุนไปหมุนไป รางวัลก้อนโตฮะได้อะไรอ๋อได้ห้าบาทตรงนั้น เฮ้ยทำไมมันขึ้นไม่หยุดวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ทำไมมันพุ่งอ่ะ เฮ้ย bet สามสิบนะเมื่อกี้ พันห้ามายังไงวะเดี๋ยวก่อนรางวัลมันคืออันนี้ไม่ใช่เหรออ๋อได้คูณสิบ
โจรสลัดไป คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความมันของผู้เล่นเท่านั้นมิได้มีเจตนา ชักจูง ยุยง ปลุกปั่น ให้เล่นการพนัน ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำไป
อ่ะโอเคครับผมก็อยู่กับผมหลามแดงในช่องโจรสล็อตเลยนะวันนี้ก็รีวิวกันแบบต่อเนื่องเลยนะเกม Piggy Go นะครับผมเกมหมูทองนั่นเองนะผมน่าจะเป็นเกมที่เก่าแล้วแหละลักษณะของเกมเนี่ยมันจะคล้ายๆเกมเขาเรียกสล็อตแบบคลาสสิกนะเขาเรียกสล็อตคลาสสิกก็ถ้าหมุนได้อันไหนเนี่ยมันจะมีว่าใดๆเนี่ยได้ประทัดมาให้เพื่อนๆไปไล่ดูกันเองว่าแต่ละแบบมันจะให้รางวัลแบบไหนนะไม่มีซื้อ feature free spin นะเพราะฉะนั้นผมจะเปิดเทอร์โบแล้วก็หมุนทิ้งไปก่อนแปดสิบรอบด้วยเงินสิบบาทจริงๆเกมเนี้ยแนวเนี้ยมีสูตรนะ สูตรก็คือ ถ้า เพื่อนๆเนี่ยหมุนสมมติว่าหมุนสิบบาทอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วรางวัลมันไม่ออกเนี่ยก็เพิ่มเป็นยี่สิบ นะครับผม เพราะฉะนั้นช่วงแรกๆอย่าอย่า bet ลงไปเยอะนะผมอันนี้เป็น trick อันนี้เป็น trick โอเค ห้า คูณสองหก เรียบร้อยคูณสองได้แปดบาทแปดสิบเห็นไหม อ่ะถ้ามันออกก็คือเริ่มนับใหม่หนึ่ง คูณห้าครับ สอง สาม สี่อ่ะ นับไปสี่ทีห้าทีอย่างเงี้ย ก็ถ้ามันชนะรางวัลก็เริ่มใหม่ อ้าวรางวัลก้อนโตครับผม คืออะไรคืออะไรหนึ่งร้อยบาทนะครับผม นี่เอาเงินตรงนี้มาคูณกับสิบ สิบคูณสิบเป็นหนึ่งร้อยเห็นไหม บึ้มอันนี้ได้แปดบาท ไอ้สามบาทนะใดๆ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 ก็คือใดๆไม่ใช่ลำไย บึ้มเสกเสกเสกอะไรเสกโลโซไม่ได้อะไรเลย เสกเมื่อกี้หมูเสก <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ คูณสอง ถ้าเกิดมีประทัด เรียงกันอ้าวรางวัลก้อนโตมาอีกแล้ว สองร้อยไหมเนี่ย ใช่สองร้อย เรียบร้อยไม่กะวินนะครับผม แต่ว่าเราเบ็ดไปน้อยนะเพื่อที่เราจะเทสก่อน นะ มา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 เอ้ยถือว่าแตกใช้ได้อยู่นะเกมเนี้ยมาเรื่อยๆเลย ถ้าเทียบกับเกมหนูนะผมว่า อันเนี้ยโอเคกว่านะครับผม จัดไปเลยร้อยหนึ่งซึม เทอร์โบแล้วก็แปดสิบรอบ ไป ไป ไปครับ ใดๆสามร้อยใดๆสามร้อย สี่ ห้า หก เจ็ด เสกครับเสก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 เลยเสกเลย ไม่ได้ อุ้ยผม bet ผิด bet ผิดเอาไม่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  อย่า bet เยอะอย่า bet เยอะ ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้มันต้องเริ่มจากอย่างนี้ก่อนน้อยๆก่อนนะถ้าเป็นสูตรเกมนี้นะ ไม่ได้ไม่ได้แล้วค่อยๆเพิ่มเป็นหกสิบค่อยเพิ่มเป็นร้อยนะ มาถึงจะเพิ่มเป็นร้อยมากเลยไม่ได้นะผมไม่สมควรเลย bet น้อยก่อน bet น้อยก่อนเทอร์โบแปดสิบจัดไป ไป เสกครับเสกเรียบร้อยครับผมห้าบาท ร้อยห้าสิบ สอง เสกอีก ไม่ได้สาม สี่เรียบร้อยเก้าสิบหนึ่ง สอง โอเคมา โอเคเยี่ยม สาม สี่ ห้าห้าก็มาแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบถ้าใครถ้าใคร มาดูการคลิปก็อาจจะงงนะว่าผมจะนับทำไมนะ ผมนับเพื่อที่จะเพิ่ม bet นะผมอย่างหมุนไปแล้วสิบรอบเงี้ย แล้วมันไม่ได้ก็เพิ่ม bet เลยครับ โอเคได้มาปุ๊บปรับ bet ฮะ เห็นไหม จัดไปเล่นสูตรนี้ยังไงก็ได้ครับผมหนึ่ง คูณสองไป เสกอีกแล้วเสกอีกแล้วมาสวยครับ อันนี้เป็นทั้งรีวิวเป็นทั้งสูตรไปด้วยเลยนะ เออผมใช้สูตรแบบเนี้ยกับเกมอื่นด้วยนะครับผม โอเค โอเคต่อเนื่อง โอเคต่อเนื่องครับผม สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเสกอีกแล้ว ได้หมู เก้า โอเคเก้ารอบยังไปต่อได้หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง ต่อเนื่องครับหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หกรางวัลก้อนโตมาครับผม หกร้อยครับผม หนึ่ง ควรจะลด bet นะฮะกลับไปที่เดิม ค่อยๆเล่นนะเกมนี้ค่อยๆเล่น อ่ะเออลืมไปว่าจะมารีวิวนะไม่ได้มาแจกสูตรนะเนี่ย สี่ร้อยนะครับผม ปกติผมจะรีวิวก็คือปล่อยมันหมุนไปเรื่อยๆอ่ะ อ่ารางวัลก้อนโตมาอีกแล้ว ซึม โอเคคูณห้า รีวิวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับสู่โหมดรีวิวแล้วกันครับผม สามสิบใช่ไหมเทอร์โบแปดสิบอ่ะรีวิวแค่แปดสิบรอบนี่แหละอ่ะ กลายเป็นคลิปแจกสูตรไปเฉยเลย โอเคเก้าสิบ หมุนไปฮะรีวิวฮะดูให้มันว่ามันแตกมากแตกน้อยขนาดไหนฮะ ซึมห้าร้อย เรียบร้อยหรือเปล่าใช่ห้าร้อยไหม อ๋อสามร้อยมันคือ Y แล้วก็อันนั้นผมนึกว่าหมูอันนี้ซะแล้ว ถือว่าแตกดีอยู่นะมีความถี่ในการแตกแบบ เข้าบ่อยเข้าบ่อยหมูมันก็เสกบ่อยเห็นไหม อ่า อ๋อนี่เกมหมาเกมหมานึกถึงเกมหมา หมาที่เป็นกระดูกอ่ะ อืม เกมนี้อ่ะขึ้นโลโก้ไง เกมหมา โอเค ไปฮะ อีกสี่สิบรอบครับผม หมุนไปหมุนไป รางวัลก้อนโตฮะได้อะไรอ๋อได้ห้าบาทตรงนั้น เฮ้ยทำไมมันขึ้นไม่หยุดวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ทำไมมันพุ่งอ่ะ เฮ้ย bet สามสิบนะเมื่อกี้ พันห้ามายังไงวะเดี๋ยวก่อนรางวัลมันคืออันนี้ไม่ใช่เหรออ๋อได้คูณสิบไม่ได้ดูไม่ได้ดู <laughs> ได้แบบงงๆครับผมคูณสิบ โอเคโอเคได้ขอบใจมากพี่ตอนแรกนึกว่าจะขาดทุนรีวิว ไม่ขาดทุนนะน่าจะเท่าทุนนะ อีกสิบรอบครับผมอีกสิบรอบ โอเคถือว่าขาดทุนไม่เยอะนะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผม เดี๋ยวรอบหน้าบวกสูตรไปด้วยอ่าบวกสูตรไปด้วยเนี่ยแจ่มเลย อ่าโอเคครับผมก็รอบสุดท้ายปิดตาไปด้วยสวยงามด้วยการชนะรางวัลเก้าสิบนะก็สำหรับสปอนเซอร์นะ biogaming one คลิปนี้นะฝากไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องหลามแดงเอาไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเผื่อมี trick อะไรจะได้ไม่พลาดนะครับผมหรือว่ามีโปรโมชั่นอะไรจากเว็บไหนนะก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
โจรสล็อตไป